อู้หู พระเอกดัง ลาช่องเจ็ดปุ๊บได้ประกบสองตัวแม่ปั๊บ แบบนี้งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ค่อนข้างชัวร์แล้วจ้าว่าพระเอกเบอร์ต้นๆของวิกหมอชิตอย่างแบงค์ อาทิตย์ ตั้งวิบูลย์พานิช เป็นอีกรายที่โบกมือลาจากสังกัดช่องเก่าอย่างช่องเจ็ดผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ โดยล่าสุดหลายสื่อมีการคอนเฟิร์มแล้วเรียบร้อยว่าแบงค์เตรียมขึ้นแท่นพระเอกประกบคู่นางเอกในดวงใจ แพนเค้ก เขมนิจ ในเรื่องสงครามเงิน ของค่าย ชาญ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แถมนอกจากแพนเค้กแล้ว เรื่องนี้ยังจะมีอีกหนึ่งตัวแม่ระดับตัวประเทศอย่าง ป๊อก ปิยะธิดา ร่วมแสดงด้วย เรียกว่าการตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระครั้งนี้ของหนุ่มแบงค์คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม ส่วนผลงานในฐานะพระเอกฟรีแลนซ์ครั้งนี้ของหนุ่มแบงค์จะปังปุริเย่แค่ไหนต้องรอติดตามและให้กำลังใจกันเร็วๆนี้จ้า